เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
จริงๆแล้วเพลงเกิดเป็นผู้ชายเป็นของแกรนเอ็กนะครับพี่ไก่เป็นคนร้องไว้ สุธีแสงเสรีชนเสียงหล่อมาก
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
แล้วก็มาเป็น part ของผมเป็นชาวล็อก คนก็แบบงงๆว่าเป็นเพลงของผมจริงๆแล้วเป็นเพลงของพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนครับ สวัสดีครับผมเก็บเสพสวัสดิ์ปาระกงไม่ใช่ครับผมธนทรปาระกงณอยุธยาครับผมก็จำกันไม่ได้แล้วครับส่วนใหญ่ก็บอกว่าพี่อู๋เลิกร้องเพลงไปแล้วก็ร้องบ้างครับแต่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ใครจะไปร้องเพลงให้ใครฟังกันก็อยู่บ้านกันไปนะครับผม เริ่มจากความฝันในวัยเด็กนะครับเริ่มจากมี passion ในการจีบผู้หญิงครับผมก็ตั้งวงเล่นกีตาร์แล้วก็บอกความในใจผ่านเสียงเพลงแล้วก็ได้มีช่วงหนึ่งตอนที่เรียนมหาลัยนะครับเรียกไปทำงานเบื้องหลังกับบริษัท Dash Entertainment เป็นตั้งแต่ stage ยกฉากหลังจากนั้นก็จับพลัดจับผลูไปทำเป็น Art Director ที่บริษัท RS จนมาวันหนึ่งตอนที่กลับไปทำที่ Dash ครับได้ความอนุเคราะห์จากพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนเห็นว่าเราร้องเพลงได้ก็เลยชวนไปร้องเพลงประกอบละครในละครเวทีแล้วหลังจากนั้นก็มาไปร้องเพลงประกอบโฆษณาเวลพลัสโคโลน
อยากอยู่ใกล้เธอ เหลือ
โคโลญและแป้งหอมเย็น 12 พลัส
ห้ามใจได้ไงอะไรเงี้ยเป็น R&B เป็น R&B แล้วก็ตอนนั้นมีได้ข่าวประกวด Thailand Singing Contest ของคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชนะครับก็ไปประกวดปีแรกเข้า 20 คนสุดท้ายประกวดต่ออีกก็เข้า 10 คนสุดท้ายแล้วก็ปรากฏว่า เราก็สละสิทธิ์เพราะว่าความตั้งใจเราอะอยากทำอัลบั้มแล้วปรากฏว่ายังไงไม่รู้อีท่าไหนก็ไม่ได้ทำอัลบั้มต่อ
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
แล้วมีวันหนึ่งวันนั้นเรานอนอยู่แล้วพี่ไก่โทรมาตอนเช้ามากแล้วเราก็นึกว่าฝันไปตื่นมาอีกทีหลังเที่ยงแล้วก็โทรหาพี่ไก่ครับพี่ไก่ครับผมฝันว่าพี่ไก่ชวนผมทำอัลบั้มครับผม <laughs> เราก็นึกว่าพี่ไก่ให้ชวนทำอัลบั้มแล้วปรากฏว่าพี่ไก่บอกว่าเฮ้ย เขาชวนเองชวนทำอัลบั้มเองนั่นก็เป็นที่มาอัลบั้ม TNT ครับ แล้วก็มี EP ที่2เป็นสีน้ำเงินก็มีครบทั้ง10 11 เพลงได้ร่วมงานกับพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนก็ตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกสำหรับการบันทึกเสียงเป็นแบบห้องนอน สตูดิโอลง Pro Tools ครั้งแรกซึ่งตอนนั้นเขายังไม่ฮิต Pro Tools กันเลยสำหรับในอัลบั้มนี้ก็มีเพลงที่สร้างให้เรารู้จักกันนะครับก็เป็นเพลงล่ำลา
ในวันที่เธอทิ้งคำร่ำลานั้นไว้
เพลงนี้มันแบบหนักหนาสาหัสมากตอนร้องเนี่ยร้องเพลงหนึ่งอะร้องอยู่7วันร้องไม่ได้สักทีพี่ไก่เป็นคนละเอียดมากเวลามาร้องอีกวันหนึ่งอะเสียงมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็ด้วยเรื่องของอารมณ์เรายังไม่ได้ด้วยและเสียงมันก็สูงมาก เราก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นเรื่อง challenge เรามากเรารู้สึกว่าวันสุดท้ายก็ทำได้วันที่7พอดีครับผม ก็เลยรู้สึกเวลาร้องเพลงมันต้องมีข้างในมันต้องมีอารมณ์มันต้องมีหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าการเป็นศิลปินตอนนั้นมันยากมากก็รู้สึกแต่มันก็คุ้มค่ากับที่เราตั้งใจ อยากจะเป็น เบื้องหลังก่อนหน้านี้ก็มีทำสกอร์ทำเพลงละครช่อง7แล้วก็ทำเป็น music director ให้ สุนทราภรณ์ The Musical นะครับ7ปีละเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีมันได้ใช้รสนิยมของเราทำงานมีหลายๆคนบอกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากกว่าความตั้งใจความมุ่งมั่น ความ ทุกอย่างแล้วว่ามันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือรสนิยมมากกว่าความเข้าใจอีกนะรสนิยมในการทำงานมันไม่ใช่เป็นของเราคนเดียวมันต้อง blend ของทุกๆสิ่งอย่างของทั้งหมดทั้ง production มารวมกันให้เป็น identity เดียวให้ได้อะครับ
เหตุใด ดูดังคนละเมอ
เป็นธุรกิจดีกว่าครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับโรงเรียนก็เป็นแฟรนไชส์ของ Yamaha Music School ครับอยู่ที่ The Nine ผมก็จะดูภาพรวมเป็นหลักแล้วก็ ดูเรื่องร้องแต่ส่วนคุณครูอีกคนหนึ่งที่ดูจริงๆเลยก็ครูเก่านะครับกรวิวันนี่ <laughs> ไม่บอกครับผม แต่งก็ไม่บอกหรอกครับ
เดี๋ยวก็รู้
ร้ายใจกันอีกนานถึงไหน
เราต้องให้ความเคารพอะครับต้อง respect อย่างแรกเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยไหนก็ตาม คนที่เป็นเจ้าของเพลงหรือว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเขาต้องมีความ ตั้งใจมีความรักในตัวเพลงของเขาอยู่แล้วเขามีอัตลักษณ์ของเขา ดังนั้นการที่เราจะมาทำใหม่หรือที่เอามา cover ผมว่ามันต้องให้ความเคารพให้เกียรติเพลงต้องมีภาพจำมีเมโลดี้จำ มี identity ID ของเขาออกมาให้รู้สึกว่ามันเป็นของเขาและทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อการถ่ายทอดสืบทอดไปสู่อีกรุ่นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเพลงผมเองถ้าไป cover ใหม่ก็มันก็คงต้องมีสักนิดนึงที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเพลงนั้นๆ